โอเคครับวันนี้ก็ ปั่นมาเหนื่อยนะครับแต่ผมไม่ได้ปั่นหรอกผมนั่งรถตามมา แทงแม่งด้วยกล้วยเลย
โอ้โหโอ้โห
มึงแย่งรายการกูเหรอ
เอาเหรอพี่
ไอ้ขี้เล
โอ้โห
เคยเกิดเหตุการณ์อะไรบ้างเคยแบบ ปวด บ้างไหม รถติดติดอยู่เคยปวดขี้ไหม
เคยฮะ จอดรถไว้ฮะ แล้วเปิดเข้าไปคอแท็กซี่ป๊อกป๊อกป๊อก
ขอแท็กซี่ป๊อกป๊อกป๊อกจะซื้อก๋วยเตี๋ยวบะหมี่เกี๊ยวเหรอฮะ
เข้าไปขี้รถเขาฮะ
อ๋อเข้าไปขี้ในรถครับ
ก็ ขี้กลางสี่แยกไฟแดงเลยครับ
ผมเชื่อนะผมเชื่อว่าคุณกล้าทำนะนี่ขนาดบนทางด่วนนะคุณคิดดูสิ กับแก๊งนี้เลยสองล้อ
ถูกหวย
ฟังทนฟังทุกวัน โอ้นะไม่เอาไม่เอาไม่เอา โอ้เพลงอะไรก็ไม่รู้ ดังก็ไม่ดังผมเกลียดนักร้องพวกนี้มันกวนตีน ไม่ไหว รถมันมันติดอย่างนี้วะนะจะติดไปไหนวะเนี่ยโอ้โหชีวิตคนมันลำบากจริงคนกรุงเทพมันแบบ นะอยู่แต่รถเนี่ย รถจนเป็นบ้านอยู่แล้วเนี่ย ชีวิตนี่เวลาเดินทางไปทำงานนะผมว่านะอยู่บนรถนี่ยิ่งกว่า ยิ่งกว่าอยู่ที่ทำงานอีก มันเครียดมันเครียด ไม่รถมันติดอย่างนี้ โคตรเซ็งเลยอะ โอ้โห รายกงรายการก็ไม่ได้เปิดไม่อะไรเอาดูทีมงงทีมงาน นั่งเฮฮากันโปรดิวเซอร์หลับ เฮ้ยไม่ไหวแล้วว่ะ เปิดรายการทั้งหมดรถเลยดีกว่าสวัสดีครับ ผมบอลครับ เจอกันอีกแล้วห้าสิบเอ็ดโมงครึ่ง กับรายการ จู๊ดสป๊าด ตอน ติดไป ไหน ติดไปไหนอะก็ติดจะไปไหนอะ ติดเนี่ยอยู่ติดเนี่ยติดอะไรรู้ป่ะท้องติด ท้องไหนรู้ไหมท้องถนน ติดอยู่บนท้องถนน ไปไหนไม่ได้ เครียดเซ็ง
สวัสดีครับคุณผู้ชมตอนนี้คุณผู้ชมก็อยู่กับรายการปั่นป่วนนะฮะรายการจักรยานวาไรตี้ที่จะให้ความรู้และความสนุกสไตล์ป่วนๆนั่นเองครับซึ่งตอนนี้นะฮะก็เป็นเทปพิเศษนะฮะเป็นแบบปั่นป่วน special นะฮะเรามาต่อกันอีกครึ่งชั่วโมงดีไหมฮะอ่าแล้วก็อยู่กับผมทอมมี่ธนบัตรไกเออร์รับหน้าที่ดำเนินรายการเช่นเคยนะครับวันนี้นะฮะคุณผู้ชมอาจจะมองว่าทุกวันนี้เนี่ยชีวิตเนี่ยมันยาก จริงๆแล้วนะชีวิตมันไม่ได้ยากเลยฮะเราอะทำให้มันยากเองนะฮะถ้าอยากจะให้ชีวิตมันง่ายเหมือนปอกกล้วยเข้าปากมันต้องงี้เออนี่ไงกล้วย อยากให้ง่ายใช่ไหมนี่เลย
ปอกกล้วย นี่นี่นี่
อืมแค่นี้ชีวิตมันง่ายแล้ว ทุกวันนี้ลิงมันแย่งกล้วยคนกินหมดแล้ว คนเนี่ยต้องไปกินอาหารเม็ดไปกินข้าวโอ้โห
เออไม่เอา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 
โอ้ย อะไรกล้วย
ไม่เอาไม่เอา
เอ้า
แทงแม่งด้วยกล้วยเลย
โอ้โหโอ้โห
มึงแย่งรายการกูเหรอ
เอาเหรอพี่
ไอ้ขี้เล
โอ้โห
เฮ้ยนายแย่งรายการเราได้ไง
อยากลองดูบ้างพี่บอลเท่
หน้าตามึงดีกว่ากูอยู่แล้วมึงจะมาแย่งงานกูอีกเหรอ
อ๋อ
มึงถามก็สิมึงถามเด็กวัยรุ่นนี้ ถ้าสองรายการเนี่ยอยากดูรายการไหนอยากดูรายการแรกไม่อยากดูรายการหลังหรอก เหยียบตีนแม่งเลย
โอ้ยเหยียบจริงด้วย
เหยียบตีนนี่มัน มึงไปปั่นที่อื่นเลย
เอ้าทำไมอ่ะเราเราดำเนินรายการคู่กันไม่ได้ผมได้ค่าจ้างสองเด้ง
ไม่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  ไม่ได้
เอาแล้วพี่กินกล้วยไหนอ่ะ
กินบ้าง
แย่แล้วแล้วช่างภาพผมกินอะไรอ่ะ
เอ้าข้างผ้ามึงกินกล้วยด้วยเหรอ
เออ นี่แหละนี่แหละ
ไปเลย ไอ้ไอ้ไอ้รายการอะไรนะของเรา
ปั่นป่วนนะพี่ปั่นป่วน
โอ้รายการนี้แย่คุณผู้ชมครับเป็นรายการที่ส่งเสริมให้เด็กวัยรุ่น
ทำไมอะพี่ เฮ้ย
เล่นการพนัน
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่น้ำปั่นแปะ
ปั่นแปะ ปั่นแปะ
เอาแล้วไง
พี่ว่าโทนี่ไปปั่นไปปั่นข้างๆเลยดีกว่า
อ๋อปั่นปั่นข้างนี้
ไม่เอาค่าตัวพี่ไม่แบ่ง
เอาไม่แบ่งนะเลี้ยงข้าวหน่อยได้ไหม
มึงถามกูซิว่ากูเคยเลี้ยงข้าวใครไหม
โอเคครับพี่โอเคอ่ะครับ
ไปนะ
ให้กล้วยพี่ให้กล้วยนะครับ
ขอบคุณครับ เอ้าผมไม่ได้
อือหือ เริ่มได้แล้วนะ
เริ่มได้แล้ว ชีวิตมันต้องจูสปาร์ตจีสปูดแบบนี้ไม่ใช่มาปั่นแปะปั่นแปะเป็นวันโอ้โหรถพิกเกียร์คันละสี่ห้าหมื่นไม่เอาเดินสิ รายการกูเดิน เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเฮ้ยทีมงาน เฮ้ยทีมงานแม่งแบบ ไม่ ผมน้อยใจคุณผู้ชมไม่มีใครสนใจผมเลย นู่น ทอมมี่จะทำอะไรแต่ละอย่างนะโอ้โหมีซับเหงื่อซับหน้าส่วนผม แม่งเอาผ้าคีริ้วมาป้ายปากผมเงี้ยอย่างเงี้ย <laughs> น่าเกลียดขนาดไหน ไม่เอาละไม่เอาละจูสปาร์ต ขอเปิดรายการวันนี้จูสปาร์ต ครับก็เจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับช่วงป่วนป้วนกวนทีน เนี่ยปัญหารถติดมันเป็นอย่างเงี้ย ติดอยู่เนี่ยผมก็ติดอยู่เนี่ยติดอยู่กับพี่เขาเนี่ย ทำไมรถติดเกิดจากอะไรไขกุญแจสตาร์ทแล้วเครื่องติดเหรอมันไม่ใช่มันกลายเป็นปัญหาหลายอย่างบางทีรถติดมันทำให้เสียเวลาเวลาเสียเวลาแล้ว มันก็เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดขึ้นบนรถเดี๋ยววันนี้เราจะลองไปถามวัยรุ่นแถวๆนี้เขาดูนะครับ ว่า เวลารถติดๆอยู่เนี่ยเวลาเขาอยู่บนรถเนี่ย มันเคยเกิดเหตุการณ์อะไรมั้งเคยแบบ ปวด บ้างไหม เคย เดี๋ยวลองไปถามดูผมว่าทุกคนต้องเคยอะทุกคนต้องเคยรถติดอะ แล้วทุกคนต้องเคยปวดท้องอะ แล้วเขาแก้ปัญหากันยังไง ป่วนป้วนกวนทีนเจอกัน
ช่วง ป่วนป๊วนกวนทีน
ครับน้องครับเคยรถติดใช่ป่ะ
ครับพี่
รถติดแล้วถ้าเกิดปวดขี้ขึ้นมาทำไงเนี่ย
อ่านนี่พี่ เก่งไว้ เก่งไว้ อย่าให้กรุงศรีแตกออกมา
สีแตกออกมาแล้วทำไงวะเนี่ย
อย่าให้มันเล็ด
ต้องอั้นไว้ใช่ป่ะ
อ่านไว้พี่
รูปหล่ออย่างนี้ลักษณะหูรูดดีนะครับ ขอบคุณมากครับรถติดเคยปวดขี้ไหม
เคยครับ
แล้วทำไงฮะ
ทนครับ
โอ้โหทนเอา
ครับผม
น้องผู้หญิงเคยไหมครับ
เออเคยค่ะ
แก้ปัญหายังไงอะ
ทนค่ะ
ทนอีกแล้ว
ใช่ค่ะ
รักกันแบบเขาเรียกว่ารักแบบรักอดทนอะคู่นี้โอเคขอบคุณมากครับ
ค่ะ
รถติดติดนี่เคยมีเหตุการณ์อะไรที่แบบสุดๆไหม
เคยครับ
แล้วทำไงอะ
ก็ทนดิ ทนทน
ทนเอาเหรอ ไม่ลงกลางคันเงี้ยไม่ลงฮะ
แต่เคยมีเพื่อนลง
เหรอ
ใช้ถังป๊อปคอร์นอะ
เฮ้ยจริงเหรอ
จริงอันนี้จริงอันนี้จริง
ใช้ถังป๊อปคอร์น โอ้โห สุดๆอะ เออก็ดีเหมือนกันน้องครับเคยไหมฮะ
เคยค่ะ
แล้วทำไง
ก็จอดปั๊ม
จอดปั๊มอ๋อรถส่วนตัวใช่ป่ะโหถ้าเป็นรถสาธารณะนี่แย่เลยนะครับ
ก็ยังไม่เคยกับรถสาธารณะ
เคยแต่รถส่วนตัวคือบ้านหนูรวยอะพี่มีรถอะ โอเคครับยังไงก็ วันหลังถ้าไปรถส่วนตัวแล้วมันจอดไม่ได้จริงก็บอกแฟนนะให้หาถังป๊อปคอร์นให้นะโอเคขอบคุณมากครับดีครับโอ้โห
เอาเดี๋ยวพี่
พี่หน้าคุ้นๆนะ
พี่ก็น่าเป็นคุณนะ
โอ้โหหน้าคุ้นมากเลยพี่พี่บ้าปะเนี่ย
ไม่บ้าฮะ
ไม่บ้าแต่เป็นประสาทจุดบ้า
เป็นพระราชวังฮะ
อ๋อไม่เป็นประสาทเป็นพระราชวังพี่ผมชอบคุณนะคุณคนตลกเนี่ยเอางี้ผมถามคุณหน่อยแล้วกัน
ถูกครับพี่ ครับผม
รถติดติดอยู่เคยปวดขี้ไหม
เคยฮะ
แล้วทำไงอะ
ก็ เรา search หา Google Map ว่ามันมีร้านอะไรอยู่ใกล้ๆตรงไหน เราจะเขาที่เขาจะเอื้อมมือให้เราขี้ไหมอะไรอย่างงี้
โอ้โหนี่แบบว่าวิชาการมาก
แต่ถ้าหา ถูกพี่ แต่ถ้าหาไม่เจอ
ทำไงครับ
จอดรถไว้ฮะ แล้วเปิดเข้าไปคอแท็กซี่ป๊อกป๊อกป๊อก
ขอแท็กซี่ป๊อกป๊อกป๊อกจะซื้อก๋วยเตี๋ยวบะหมี่เกี๊ยวเหรอฮะ
เข้าไปขี้ในรถเขาฮะ
อ๋อเข้าไปขี้ในรถเขา
อย่าให้รถเราเปื้อนฮะพี่
โอ้โหสุดยอดเลยฮะฉลาดมากฮะระวังแท็กซี่จะกระทืบอ้วกขี้นะครับพี่ครับอะ
ครับผม ครับผมผมก็ว่าอยู่ครับ
เออสรุปตกลงไม่บ้าใช่ไหม
ไม่ว่าครับพี่
เออขอบคุณมากขอบคุณ เคยรถติดแล้วแบบปวดขี้ไหมครับ
เคยค่ะ
<laughs> แล้วทำไงครับ
ก็ตดค่ะ
ตดก่อน
<laughs> พี่ให้ขี้เลยเหรอ
ไม่ได้มันต้องตดก่อนใช่ป่ะเออมันต้องเป็น
ใช่
step ใช่ป่ะเออเออคนนี้ ชอบผมชอบคุณคุณคนตลกอ่ะผมชอบคุณมากเลยคุณคนตลกอ่ะ แล้วน้องผู้ชายครับ
ครับ เคยครับ
แล้วทำไงอ่ะ
รีบกลับบ้านครับ
รีบกลับบ้าน
อันไว้ก่อน
เอา
อ่านไว้ก่อนเหรอ
เอาไปก่อนครับ
โอเคฮะคู่นี้ตลกดีนะครับเอา happy ครับ happy ครับ
ครับ
happy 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 เอ๊ะยื่นยื่นยื่นมือนู้นมือนี้ยังไงวะเนี่ยยื่นมือซ้ายมือขวามือซ้ายมือขวา ทางนี้ หลอกอย่ามือหลอกอย่ามือหลอกอย่ามือโอเคสวัสดีครับ
ตกใจ
ขอถามหน่อยครับ รถติดติดอยู่เคยปวดขี้ไหมครับ
ปวดเลยพี่
แล้วทำไงอ่ะ
ก็ต้องแบบว่าขมิบกันจนหน้าเขียวหน้าเหลือง
ตอนนี้หน้าแดงอยู่หน้าแดงเพราะว่า blush on
<laughs> แดงธรรมชาติค่ะตื่นมาแบบนี้เลย
โอ้ยนอกนอกจากนอกนอกจากจะอันที่อันเที่ยวเก่งแล้วด้วยเนี่ยก็ยังสวยอีกต่างหากนะครับขอบคุณมากครับ สวัสดีจ้าก็พอจะรู้กันมาบ้างนะเวลาเราถามเนี่ยวัยรุ่นว่าทำไงนะโอ้โห ปวดขี้ขึ้นมาต้องอั้นมีแต่คนบอกอั้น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 ให้อดทนโอ้โหเกิดเป็นคนกรุงเทพต้องอดทนเนี่ยก็เรื่องรถติดอ่ะนี่สิออกรถแบบนี้ขับดิโอ้โหแป๊บเดียวรับรองถึงที่หมายขี้สบายรู้ก้น เดี๋ยวเราไปถามมาต่อดีกว่าว่าเขาแก้ปัญหาไงเวลาเขาปวดเออ กันสุดๆอ่ะ ออกตัวเลยครับ ไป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 ออกตัวไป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  เคยรถติดไหมฮะ
เคยครับผม
แล้วเคยปวดขี้เวลารถติดไหม
ปวดประจำ
แล้วทำไงอะ
โอ้โหทุกครั้งไปต้องปล่อยเบอร์พี่
ปล่อยเบอร์
ปล่อยเบอร์จัดเลยจัดเต็มต้องมีถุง
ต้องมีถุงโอ้พกถุงยืดอกด้วยดิ
อ่า ยืดอกเลยพกพกเลยยังไงต้องพกเพราะเราต้องปล่อยเต็มเต็ม
พกถุง พกถุงไม่ได้พก ครับ ไม่ใช่พกถุงถุงยางนะครับ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่คนละ
เอาไว้ขี้ครับ
คนละคนละเรื่องเดียวกันแล้วครับพี่
โอ้โหถุงพลาสติกครับอันนี้ครับ โอเคขอบคุณมากครับน้องครับสวัสดีครับ
ครับผมครับครับ
เฮ้ย
ครับ
หยุด
ครับ
นี่คือนี่คือการยิงคำถาม
ครับ
แต่จะไม่ได้ยิงด้วยปืน
ครับ
แต่เราจะยิงด้วยไม้ อย่าเพิ่งน่ากลัว รถติดติดนี่เคยปวดขี้เวลารถติดไหม
เคยครับ
แล้วทำไงครับ
ก็ ขี่กลางสี่แยกไฟแดงเลยครับ
ผมเชื่อนะผมเชื่อว่าคุณกล้าทำนะคุณทำได้นะ แล้วแล้ว
ก็มันปวดขี้อ่ะพี่
กลางสี่แยกเลยเหรอ
กลางสี่แยกเลย
<laughs> โอ้โหเนี่ยฮะคนไทยต้องใจถึงแบบนี้นะครับกล้าแสดงออกแบบนี้เป็นเรื่องที่ดีฮะเราเราก็แค่เราปวดไงเราปวดเราโอเคสวัสดีครับ
ครับ
มีคนทักทายด้วยเห็นไหมนึกว่าเราเป็นดาราแต่เราไม่ใช่เราแค่เป็นคนขี้ๆกลางถนนเฉยๆ
ครับผม
นะครับโอเคขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ เป็นไงบ้างครับ หลังจากที่ได้ไปถามมาแล้วต่างคนก็ต่างมีทัศนคติกันไป กับเรื่องเกี่ยวกับรถติดเนี่ยโหร้อยล้านปัญหามันแก้ยากครับมันเป็นปัญหาระดับชาติเรื่องแบบนี้เนี่ยดูดิเนี่ยขนาดบนทางด่วนนะคุณคิดดูดิ เหตุการณ์จริงชีวิตจริงที่เราต้องเจอมันด่วนตรงไหนเนี่ยด่วนอะไรขนาดนี้เนี่ยด่วนวิ่งได้ขนาดนี้มันไม่ใช่แล้ว ปัญหาคนกรุงเทพที่ต้องเจอกันอยู่โอ้โห ผมพูดได้คำเดียวว่ามันปวดกระบาลสุดๆแล้วครับเดี๋ยวช่วงหน้า คนที่เขามีวิธีหลีกเลี่ยงรถติดเราจะพาไปเจอแก๊งเจ๋งๆเกี่ยวกับการปั่นเป็นนักปั่น แก๊งสองล้อถูกหวยช่วงหน้าสักครู่เดี๋ยวเจอกัน หลังจากที่เครียดทั้งวันนะกับรถติดนะคนกรุงเทพก็เจอแบบนี้ทุกวันเซ็ง อยากแบบหาอะไร relax relax ทำกันบ้างดีกว่าปั่นจักรยาน กับแก๊งนี้เลย
สองล้อ
สองล้อ
สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับครับหน้า
ครับ
หน้าตาคุ้นนะฮะ
คุณทั้งทั้งแก๊งเลยฮะ
สวัสดีพี่ต้านะครับ พี่ต้าอยู่นี่
แหมมุกนี่
จำไม่ได้
ผมต้าครับผมบาร์บี้ครับคุมหลักสี่อยู่ครับ เราอยู่กันที่ร้านฟินฟินครับเอาร้านประจำของผมเองครับ
ก็สองล้อถูกหวยนี่ใครเป็นคนตั้งพี่
คนนี้ครับ
ทำไมถึงตั้งสองล้อถูกหวย
คือสองล้อถูกหวยเนี่ยมันเกิดขึ้นจาก อยู่กันในวงเหล้ากินเหล้าด้วยกัน แล้วเราเราเราก็เลยคิดกันว่าเฮ้ยแม่งอยากได้ชื่อ กลุ่มจักรยานที่แบบว่า กวนตีนกวนตีนเนี่ยไม่ต้องคือแบบไม่ต้องแบบเท่มากแต่ขอให้ไม่กวนตีนอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบเฮ้ยอยากได้อารมณ์แบบสามล้อถูกหวยอะไรอย่างเงี้ยว่ะเฮ้ยหรือว่าเราชื่อสองล้อถูกหวยวะ
อืม อืม เรามันไม่ได้ไม่ได้มีความหมายอะไรนะ <laughs> ที่เราดู ว่าเราจริงๆผมว่ามันมันมันเหมาะคือตอนที่เราคิดกันเราคิดกันแบบคือเราเป็นคนแบบ พอดีตัวไงเรารู้ว่ามีแค่ไหนก็ทำแค่นั้นไงเป็นคนหาเช้ากินค่ำก็ก็ชื่อนี้น่าจะน่าจะเหมาะ
ครับ อืม ครับ
แล้วก็เราคุยว่าจะปั่นทุกวันที่
หนึ่งและสิบหกของเดือน
ทำได้ไหม
ไม่ได้ แล้วแล้วระหว่างทางตั้งใจกันแล้วว่าเราก็แวะซื้อหวยกัน
ทำไม่ได้ ว่า แวะซื้อหวย
อ่า
เคยถูกไหมฮะ
ยัง
สมน้ำหน้าครับ
คือถ้าถูกถ้าถูกหวยเนี่ยรับรองว่าจักรยานจะเท่กว่านี้
นี่ปั่นไปไหนกันบ้างครับพี่
เอ่อ ปกติแล้วปั่นไปไหน
เมืองเนาะก็เป็น street นั่นแหละ
ไปในเมืองฮะ
หลักๆเราก็เน้น street กัน
คือเราเนี่ยจะเน้นช้าสั้น <laughs> ช้าสั้นกินเวลาน้อยแล้วก็ถ่ายรูปเยอะๆ ถ้าพระอาทิตย์ยังไม่ตกก็ยังไม่เจอกัน
ครับ
ส่วนมากจะเป็นกลางคืน เน้นกลางคืนมากกว่า
แบบ
ใช่ทำหลายอย่างใช่
เป็นนักปั่นแบบกลัวแดดนะครับ
ใช่ใช่ใช่ เพราะว่าทำทำหน้าใสอะไรมาเยอะไงใช่ไหมอืมก็หลายอย่างเนาะ
อ่ะเดี๋ยววันนี้นะครับ แก๊งนี้สองล้อถูกหวยจะไปไหนบ้างเดี๋ยวตามไปดูโอเควันนี้ก็ เฮฮาพอสมควรแล้วเดี๋ยวไปดูพวกเขาปั่นกันดีกว่าทีมงานขอเสื้อด้วยครับ
โอ้ไม่ชอบเลยฮะ
แฟน ก็ขอบคุณฟินคนละด้าน ขอบคุณ ฟินฟินคาเฟ่นะครับวันนี้
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ มากครับ
Come on man come on come on เขาเป็นเพื่อนผมนะ my friend come on man
Come on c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 ome on
Come on เขาเป็นเพื่อนผมเองครับ
ครับ
What's your name ชื่ออะไรครับ ฮิโรมิครับผมไม่ได้ชื่อไม่ใช่เอาอีนะ
ฮิโรมิ
ชื่ออะไรนะ ฮิโรมิ
ครับ
โอเค เขาจากร้านฟินฟินครับผมขอบคุณมากครับ
แจกเสื้อเราด้วยขอบคุณมากครับ โอเคครับวันนี้ก็ ปั่นมาเหนื่อยนะครับแต่ผมไม่ได้ปั่นหรอกผมนั่งรถตามมา
อ่า
ก็แก๊งนี้สองล้อถูกหวยก็
นิดหนึ่ง
ถูกหวยถูกหวยรวยแล้วมากินเย็นตาโฟกัน
ใช่แล้วก็
พักกินเย็นตาโฟก่อน
ก็อย่างที่อย่างที่บอกไปตอนแรกว่าปั่นนิดเดียว กินเยอะๆถ่ายรูปเยอะๆนี่คือนี่แค่แบบ เซิร์ฟนะ
ครับ
ก๋วยเตี๋ยวเลยอ่ะ
เป็นของหนัก
เล่นของหนัก
โอเคเดี๋ยว
สนุกเลยครับ
กินอิ่มแล้วเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปปั่นกันต่อ
มีต่อมีต่อแล้วปั่นต่อ
ไปไหนไปไหนต่อพี่
ไปราชดำเนินมั้ง
ราชดำเนิน
ราชดำเนินต่อไว้ไปแค่นี้เดี๋ยวเสียฟอร์มคนดูหาว่า
อ่าเดี๋ยวหาว่าสั้นเกิน
เออ
สั้นนะแต่ขอแบบสั้นแบบขนาดนี้ไม่เอาสั้นขนาดนี้
เออใช่ใช่ขอแบบประมาณนี้พอ
โอเค
โอเค
กินก่อนเลยครับ
ครับ
ครับก็มาถ่ายรูปรวมกันนะครับงานรับปริญญาพี่ต้านะครับ
ครับ ดีครับขอบคุณมากครับแม่
ไม่ใช่
ลงคุยแล้วครับ
ครับก็ ถ้าเกิดใครที่รู้สึกเบื่อเลี่ยนเอียนกับการนั่งรถนะครับขับรถก็ ผมว่า เปลี่ยนชีวิตมาขี่จักรยานบ้างดีกว่านะครับจะได้ซึมซับอะไรใหม่ๆเห็นโลกทัศน์ใหม่ๆนะครับผมว่านอกจากได้ออกกำลังกายกันแล้วเนี่ยครับ ผมว่าเรื่องที่ได้อย่างนึงก็คือมิตรภาพนะครับครับก็ขอบคุณมากนะครับที่ ทำให้ชาวจู๊ดสป๊าดได้เห็นมุมมองโลกใหม่ๆนะครับว่าอยู่ในกรุงเทพเราก็สามารถออกกำลังกายได้นะกลางคืนก็มีอะไรสวยงามนะครับแล้วก็มีเพื่อนดีๆแบบนี้ที่รักกันช่วยเหลือกันตลอดในกลุ่มนะครับ ก็ขอบคุณมากครับสำหรับ สองล้อถูกหวยครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับครับ
ขอบคุณครับ